สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง KunK U1 นะครับผมนะก็ห่างหายกันนานก็ขอปลายไรกันด้วยนะครับผมขออภัยจริงๆนะคือไม่ได้ลงคลิปนะครับ ผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับส่วนมากก็วุ่นวุ่นแต่กับงานนะครับไม่รู้งานเลยนะครับ นะผมนะก็ห่างหายนานนะครับผมก็เที่ยวแบบ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะลงอยู่แหละนะก็แบบเสียเวลาไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะก็ขอไปด้วยเดือนหนึ่งนะ ไม่ได้เจอกันนะครบรอบ1 เดือนนะ ตอนแรกผมไม่คิดว่าจะถ่ายคลิปหรอกแต่เอาไปมาลงคลิปมั่งดีกว่านะผมนะ แล้วเพื่อนเลื่อนอีกอย่างนะรหัสผมโดนแฮ็กนะครับ ผมเลยต้องได้เปลี่ยนรหัสใหม่นะครับนะคือรหัสนั้นแบบที่ผมถ่ายคลิปอะคือโดนแฮ็กนะครับโดนแฮ็กไปนะครับก็ได้สร้างรหัสใหม่อะไรหมดเลยนะผมเนาะ เสียดายนะคือก็นะผมนะผมคิดว่าตอนนี้เราก็ นั่นก็ แนะนำเกมเลยแล้วกันนะเราก็เข้ามาอยู่ในเกมเหมือนเดิมแล้วนะครับ บูดอะไรเนี่ยเราบูดอีกแล้วครับ นะคือแบบ ดีใจมากเลยคือแบบ ส่วนมากผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะเป็น map นี้ map แรกอะที่ผมได้เล่นนะ ในรหัสนี้อะนะครับผม อันนี้เราก็ไม่ได้อ่านชื่อนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะแต่ คืออะไรอ่ะคือแบบ ยังไงเดีย พูดสั้นๆเลยแล้วกันนะบากเบอร์นะผมพูดสั้นๆนะพูดแค่นี้มันกินมาเวลา1 นาทีกว่าแล้วเกือบ2 นาทีอ่ะ มีว่ารีบไปดีกว่า อันนี้ไม่ต้องกระโดดอ่ะโคตรง่ายอ่ะ โคตรง่ายอ่ะไม่แต่อย่างง่ายๆอ่ะ คือแบบผมไม่คิดว่าจะถ่ายคลิปหรอกนะครับคือแบบ ขี้เกียจลงอะไรด้วยไงประเด็นอ่ะ ว้าว ยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห เดินก้าวลงวันนี้ ง่าย โอ้โหทำไมไม่ขึ้นวะ คือก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนะก็กับนี้ก็ มา1 เดือนนะครบรอบ1 เดือนก็จะมาลงนะผม เดี๋ยวนี้ผมก็จะคิดใหม่นะว่าแบบเดี๋ยวนี้จะพยายามลงคลิปทุกๆวันนะครับ แล้วผมนะผมจะพยายามแบบทำคลิปสนุกๆให้ทุก คนดูนะครับ อันนี้คือแบบผมน่าจะยาวเลยนะครับคือแบบ อันนี้น่าจะแบบกี่ EP อ่ะดูเอา แล้วก็ ถ้าดูจากทรงก็ประมาณสัก5 EP ไหมถ้าถึงก็น่าจะพออยู่นะครับ แต่ไม่รู้นะว่าจะพอไหมเอ้า <laughs> เดินเลย เดินเลย นี่ แรกสองชี้ไปนู่นทำไมก็ถาม คือก็ หลังจากที่ผมเข้ามาคือแบบไม่เห็นใครเลยนอกจากผมตัวคนเดียวเอง โคตรเศร้าเห็นอยู่คนเดียว ว้าว ว้าว ทำไมมันยากจังนี่ ว้าว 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 ไม่เป็นไรนี่หวะเอ้า ปะโถ เดินมาตะเกยปะโถเอ้ย กระโดดมาขึ้นอีกแล้วทำไมเนี่ย ทำไมกระโดดมาขึ้นลูกพ่อ เราต้องปรับเสียงเราสินะ เสียงในคลิปก็แหลมพออยู่แล้วยิ่งมาดัดเสียงยิ่งแหลมกว่าเดิมอีก ระหว่างนี้เราจะเลือกซ้ายขวาร้ายดี หาเรื่องยากชิบหายเลย นะตรงกลางสิอ้าวไอ้ถูกเฉย ถูก แร่ตรงนี้แหละซ้ายขวาร้ายดี ขวามันต้องดีสิ สวยถูก สวย อ่ะ นึกว่าเหยียบได้ปะทะ เจ็บนะเนี้ยเจ็บนะเนี้ย หนูเจ็บนะทำหนูแรงกันไปเปล่าแท่งเหลือง มันตบกระบาดยากเลยนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ Free Fire เดี๋ยวนี้ผมคือแบบไม่เล่นเลยอ่ะคือแบบ เบื่อมากมากคือแบบขี้เกียจเล่นอ่ะเข้าใจไหมคือแบบ ขี้เกียจพวกไต่ลงไต่แรงอะไรเดี๋ยวเขาก็ดีแรงเดี๋ยวแบบ อันนู้นอันนี้คือแบบขี้เกียจไต่อะไรพวกนั้นนะ คือเดี๋ยวนี้คือแบบ Free Fire ผมไม่เล่นเลยเล่นไม่เล่นเลยอ่ะคือแบบไม่เข้าสัก คือแบบอะไรอ่ะไม่เข้าแบบ ยังไงอ่ะไม่เข้าเกมสักครั้งเลยอ่ะ ทำไมตัวมันติดกันอย่างนี้ ทำไม ไรเนอร์หัวหยอง นายจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังใช่ไหม ว้าวทำไมมันโดดไม่ขึ้นอ่ะ เป็นแม่เหล็กเลย เอาอีกแล้วกระโดดไม่ขึ้น มีปัญหาโคตรเยอะโอ้ กระโดดไม่ขึ้น หลบรวมความกล้า ว้าว ทำไมมันโดดไม่ขึ้นวะ เสียงพอเถอะ เอาอีกแล้ว คือที่จริงอ่ะผมกดกระโดดอยู่นะแต่แบบมันไม่กระโดดให้อ่ะเข้าใจปะ คือไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเข้าใจปะ โอ้โหโอ้ อีกแล้ว เพื่อนไหนมาจากไหน ทำไมมันช่างโดดยากเหลือเกิน อ๋อนี่มันต้องโดดเร็วๆหรือเปล่า อ่ะ เพื่อนเราด้วย เราคาอยู่นี่มาเป็นชั่วโมงกว่าแล้ว ทำไมเพื่อน รับด้วย รอฉันหน่อย คาอยู่ด่านนี้โคตรบ่อยเลย อึบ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  ผ่าน คือแบบนี้ เป็นไรเนี่ยกระโดดไม่ขึ้น โดดค้างดีกว่า แตกตุย ในเวลาที่เราต้องกระโดดค้างเลยสินะ เอ้า ผมรู้สึกว่ามันเกิดปัญหาแล้วล่ะตัวเนี้ย เอาอีกแล้ว ปัญหาคือ กระโดดไม่ค่อยขึ้นอ่ะถ้าผมกดทีละก้าวอ่ะ หรือว่าผมไม่ค่อยชินกับแบบ Roblox ว่ะไม่ได้เข้ามาเล่นนานด้วย เป็นอะไรกับด่านตรงเนี้ยโอ้ อีกยาวไกล ดูหน่อยเซ่ นายต้องผ่านไปให้ได้ไอ้หยองน้อย เราจะทำขั้นเดียวกระโดด ราดช่องพอดี พูดราดช่องแล้วอยากกินเลย อะค่ะทำไมน้ำตากูเลยล่ะ เกือบ เนี่ยมันกระโดดไม่ค่อยขึ้นเพื่อ ทำไมกัน อ้าวอีกแล้ว กวนตีนตูปุ้ย โอ้โห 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 ตรงนี้เหยียบไหน โคตรง่าย อีเสีย เอาตรงไหนก็ได้นี่หว่า เอา อะไรเนี่ยอ๋อเหยียบสีเหลือง บักปรับ เอาไอเวนบักปรับ อ๋อเหยียบสีเหลืองได้อยู่นี่หว่า แต่สีขาวพิษรุนแรงมากเลย ว้าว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  กะไว้กระโดดเท่ๆแบบยาวๆเลยแบบไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะ โอ้โหอุตส่าห์เข้าจังหวะแล้ว ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โดดสองจังหวะ รอดเฉย ผมคิดว่าด่านมันช่างยาวไกลสุดเกิน ไม่มีอะไรจะพูดอะไรตอนเนี้ยมีแต่เจ็บคอ ต้องการน้ำมะนาวสักแก้วหนึ่งก็ยังดี เสียงก็เพี้ยนแล้ว ถ้า ถามนะถ้าแบบท่านผู้ชมถามมานะว่าแบบ ผมจะเล่นแบบ Free Fire อีกไหมนะก็พูดถึงว่าก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคือแบบ คือมันเบื่อไอ้ Free Fire อ่ะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนผมก็คิดอยู่ว่าแบบจะชวนแบบไปเล่น Call of Duty อ่ะนะผมแล้วเสียงจะทำทำไมวะเนี่ย คือเสียงมันรอขึ้นไงโอ้ย ลองทำเสียงใจเกเร ได้แล้วผู้ชายได้อะไรอย่างเงี้ย เจ็บคอจริงแล้วเนี่ย ไม่เห็นเพื่อน ไม่เห็นเพื่อนสักคนเลย ด่างก็ถึงได้แค่นี้เองอะ ทำไม ทำไมพระเจ้าถึงทำร้ายผมอย่างนี้ ทำไม ไม่มีเพื่อนให้สักคนเลย พริซา ปิกซา ฮะ นึกว่าประเทศอะไรวะนิวซีเอ้ยไม่ใช่ประเทศอะไรวะจำชื่อไม่ได้ ประเทศไทยได้ใส่สับปะรด ไม่มีสมาธิ ว้าว ดูเส้นมากๆขึ้นมา มันเสียบเหลือเกิน เอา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 โอ้โห โดดเท่ๆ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 เป็นไงล่ะ เท่ไปแล้วว้าว ดูดไปอ่ะกะว่าจะเท่ๆสักหน่อย ปะโถ เอาอีกแล้ว เล่นงานกับกูอีกแล้ว ไม่มีเพื่อนสักคนอ่ะ มีอยู่นี่หว่าไอตัวนั้นนี่บัว ผมจำได้แล้วไอตัวนั้นอ่ะจำได้ไหมครับ ผมรู้ทุกคนน่าจะจำได้ตรงต้นคลิปอ่ะเข้าใจไหมอ่ะฮะ ให้เพื่อนรอเราก่อนเถอะ ทำไม ไม่ต้องดูดีกว่า เปลืองแรงมือ นี่ไปแบบชิวๆเลย นี่เป็น กดโถย จะเทสักหน่อย โอ้โห โอ้โห เอาดิ บากลัวแบบนี้ชอบไม่ตกอ่ะ กะว่าจะบอกว่าไปตก พูดไม่ทันขาดคำโอ้โห จะขายของอะไรอีกพ่อค้า เอ๊ะ ชั้นสอง ผมคิดว่าเราจะเล่นไปทีละชั้นดีกว่าวะนะผมนะ ไปอยู่หน้าชั้นสองผมคิดว่าปิดคลิป โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากนะครับกดติดตามไว้เยอะๆนะครับผมถึง 1,000 ซับนะผมคิดว่าน่าจะนานแหละโอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะพูดซ้ำทำไมโอเค see goodbye ครับผม